สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะมื้อนี้ก็นะคะสภาพอากาศหนาวๆค่ะนะคะหิมะกำลังตกโปรยปรายนะคะสองวันที่แล้วนะคะหิมะตกหนักมากนะคะหนาขาวไปหมดค่ะนะคะอ่าแล้วก็ว่างๆนะคะฝนตก <laughs> แล้วก็พายุเข้าด้วยนะคะแล้วก็ทำให้นะคะบ้านอาคารนะคะอ่าถล่มนะคะอ่าเขตที่อยู่ติดทะเลนะคะรู้สึกว่าว่างๆในข่าวออกที่มาดริดนะคะซึ่งอ่าเป็นเมืองหลวงของสเปนนะคะห่างไกลจากปุยอยู่นะคะปุยห่างจากอ่ามาดริดประมาณสี่ร้อยกิโลเมตรค่ะนะคะ แต่ว่าสภาพอากาศวันนี้ก็ยังคงหนาวเย็นค่ะนะคะหัวข้อเรื่องนะคะที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะท่านผู้ชมก็คือเกี่ยวกับนะคะเรื่องราวความรักนะคะของ Saosurin papearn กับสามีต่างชาตินะคะว่าพ้อกันที่ไสผู้ใดจีบไผก่อนนะคะเนื้อเรื่องเป็นยังไงก็เล่าสู่ฟังนะคะถ้าผู้ใดติดตามปุยแต่เริ่มต้นนะคะก็สิพ่อหูอยู่แล้วล่ะค่ะนะคะว่าอ่าเจอกันในหม่องใดนะคะในเมื่อขอมาปุยก็จัดให้นะคะก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่านะคะอ่าพบเจอกันได้อย่างไรนะคะเจอกันที่ไหนใครจีบใครก่อนนะคะ เรื่องมันก็มีว่านะคะย้อนกลับไปเลยค่ะท่านผู้ชมคะวันนั้นนะคะน่าจะเป็นอ่าวันเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะว่าชุดที่ปุยใส่นะคะมันอ่าเป็นชุดลำลองมันไม่ใช่อ่ายูนิฟอร์มนะคะ ดังนั้นก็ปุยเดาได้ว่านะคะน่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ <laughs> นั่นแหละค่ะนะคะเพราะว่าถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะอ่า อ่า ร้านที่ปุยเฮ็ดอยู่น่ะก็คือว่าบ่จำเป็นต้องใส่ยูนิฟอร์มนะคะใส่ชุดธรรมดาได้นะคะและวันนั้นนะคะวันที่ปุยเจอกันกับสามีนะคะเป็นวันที่แบบว่าโอ้ปุยสวยงามมากนะคะหน้ามันแผลบนะคะผมก็ฟูนะคะพ่อแม่พี่น้องคะนะคะถามว่านะคะอ่า สามีนะคะ ไปนั่นเห็นยังนะคะไปพ้อกันได้ยังไงก็คือจะเท้าความให้ฟังว่านะคะอ่าร้านที่ปุยทำอยู่นะคะมันเกี่ยวกับนะคะอ่า เป็นสิ่งพิมพ์นะคะซึ่งเป็นงานด่วนนะคะซึ่งร้านนะคะจะอยู่ในห้างนะคะก็คือจะอยู่ในเดอะมอลล์นะคะแล้วก็มีสาขานะคะอ่าอยู่ที่โลตัสด้วยนะคะแล้วทีนี้นะคะสิ่งพิมพ์นะคะมันก็รวมถึงเกี่ยวกับว่าอ่า อืมทำเกี่ยวกับ print inkjet นะคะ indoor outdoor นะคะออกแบบพวกนำบัตรตรายางนะคะรวมถึงอ่าตัดสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะคะเป็นตัวตัวนะคะนะคะ อ่ารวมถึงออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ อ่าคือแบบคุณเอางานมานะคะคือคุณมีข้อความโน่นนี่นั่นนะคะมาให้เราเราก็ออกแบบให้คุณคุณพอใจอ่ะคุณก็สั่งปิ่นกระแสนะนะคะหรือว่านะคะมาให้แค่เราดีไซน์ให้นะคะแล้วก็อา save ไปไฟล์ไปอย่างเงี้ยค่ะก็มีนะคะเยอะนะคะคืองานมันเกี่ยวกับสีรวมถึงอ่าสิ่งพิมพ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะคะงานแต่งงานบวชนะคะแล้วก็งานสีดำนั่นก็คืออ่างานศพนะคะก็คืออ่าจะมีคนเขามาสั่งพิมพ์เยอะนะคะก็จะเป็นงานแบบนี้แหละค่ะนั่นก็คือมันเป็นงานด่วนสั่งปุ๊บรอรับได้ปั๊บหรือว่าสั่งวันนี้พรุ่งนี้มารับอย่างนี้นะคะอ่าแฟนปุ๋ยนะคะเขาก็อืม เอางานมาให้ทำนะคะซึ่งในร้านของเรานะคะมันก็นะคะทำเกี่ยวกับออกแบบโลโก้นะคะโลโก้นะคะที่สามารถเอาไปปักลงแบบว่าเสื้อนะคะเนี่ยเป็นแบบเสื้อนะคะ นะคะคือเอาให้ดูนะคะอันนี้เสื้อปุ๋ยเองสามีเห็นไหนนะคะ นี่ค่ะ เฮ็ดเป็นโลโก้เป็นลายปักจังซี่นะคะก็คือแบบว่าจะปักลงผ้านะคะ เนี่ยนะคะ ปักลงเสร็จผ้าแล้วทีนี้ก็ค่อยเอานะคะมามาเย็บใส่กับเสื้อกับอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าจะปักลงนะคะกับเสื้อเลยก็ได้นะคะ ซึ่งมันอยู่ที่มันอยู่เกี่ยวกับเนื้อผ้านะคะว่าผ้าตัวใดสามารถปักแบบใส่ได้นะคะ นี่นะคะ เสื้อปุยเองเสื้อปุยเนี่ยแหละนะคะ นี่แหละนะคะมันจะเป็นงานแบบสีนะคะก็คือแฟนปุยเขาก็จะเอาแบบว่าอ่าคือเขามีนะคะอ่าชื่อนู่นนี่นั่นมาให้เรารวมถึงแบบว่าอ่า พวกเขาจะทำอ่าตรายางแล้วก็ทำนามบัตรเกี่ยวกับมวยทั้งนั้นแหละค่ะแฟนปุยเขาจะเอางานแบบสีไปเฮ็ดนะคะไม่ว่าจะทำพวกอ่านามบัตรนะคะทำแบบว่าบัตรธรรมดานะคะบัตรแข็งนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปค่ะนะคะวันนั้นคือเขาเอางานไปให้ทำแต่จริงๆแล้วแกนะคะเป็นอ่าลูกค้าประจำอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่เคยเจอกันเพราะว่าปกติแล้วปุ้ยไม่ได้อยู่สาขาอ่าโลตัสนะคะปุ้ยจะอยู่อีกสาขาหนึ่งนะคะแต่ว่าปุ้ยก็เดินไปเดินมาแต่ไม่เคยเจอนะคะอ่าวันนั้นแหละเราเจอกันนะคะแล้วก็อ่า คืออ่าลูกจ้างนะคะคือพนักงานนะคะ ที่เฮ็ดเบียร์อยู่น่ะมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะมันสมมติคือเก่าแต่ว่าไฟล์งานนะคะของลูกค้าเก่าๆก็คือเราจะ save ไว้อยู่แล้วนะคะดังนั้นแค่คุณบอกชื่อนามสกุลมานะคะหรือว่าชื่อ <laughs> หมายถึงว่าอันชื่อ ชื่อบริษัทนู่นนี่นั่นนะคะสิ่งที่คุณจะทำก็คือมันเป็นหัวข้อนะคะอะไรที่เป็นตัวหลักๆเราจะ save ชื่อตัวนั้นไว้นะคะแค่สแกนเข้าไปมันก็จะหาเจอนะคะไฟล์เก่าๆมันก็จะเด้งขึ้นแค่นั้นแหละค่ะนะคะวันนั้นเขาก็ไปให้เราทำงานให้นะคะ ก็คุยเรื่องงานกันนู่นนี่นั่นแต่ว่าคนที่รับนะคะอ่า รับอ่าคุยกันกับแฟนปุ้ยเนี่ยก็คือเป็นเอื้อยอีกผู้หนึ่งนะคะเพิ่นรับดับัดนี้นะคะปุ้ยจะเฮ็ดเบียร์ของปุ้ยไปนะคะ ก็คือว่าบริหันหน้ามาเจอกันนะคะว่าเพราะว่ามันจะบังแบบว่าพวกคอมนะคะ พวกเครื่องปริ้นต่างๆนะคะอุปกรณ์ในร้านน่ะมันจะบังอยู่นะคะพวกสติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะคะมันจะเป็นปลายๆไว้นะคะ ทีนี้นะคะอ่าพอแบบพี่เขาบอกว่าอ่าฉันคุยไม่รู้เรื่องแกรับซิอย่างซี่เนาะปุ้ยก็เป็นคนรับคุยต่อเองนะคะก็พอรู้เรื่องปุ้ยก็เออสั่งอ่า บอกซื้อนู่นนี่นั่นไปให้เอื้อยเพิ่นสแกนหาแล้วก็เฮ็ดงานกันไปแบบนี้เพิ่นก็ เว้านู่นนี่นั่นนะคะเว้าสู่กันฟังนะคะอ่าเรื่องราวชีวิตของเขานะคะว่าเป็นจะใดนะคะก็คือแบบคือพูดง่ายๆเขาก็โสดเราก็โสดนะคะเพราะว่าตอนนั้นปุ๋ยก็อกหักอยู่พอดีนะคะทีนี้นะคะอ่าพอแบบว่าสั่งงานเคลียร์งานกันเสร็จแล้วก็ให้เขาวางมัดจำ <laughs> สิ่งสำคัญเลยเฮ็ดงานพวกนี้นะคะต้องให้ลูกค้าวางมัดจำนะคะ <laughs> เดี๋ยวมันสั่งสิถึงเจดานะคะสมัยตะกี้เฮ็ดเนี่ยบัดนี้นะคะเขาก็บอกว่าอ่าเลิกงานไปกินข้าวกันนะคะคือพากันไปทั้งหมดนะคะอ่าปุ๋ยก็เลยบอกว่าอ่าไปไม่ได้หรอกนะคะ แต่เขาก็ตื้อนะคะแต่ว่าวันนั้นเราไม่ได้ไปนะคะทีนี้นะคะอ่า เขาก็จะมาเอางานของเขาใช่ไหมคะคือวันรุ่งขึ้นเพราะว่าเขาสั่งหลายอย่างเขาคือเขาจะบอกอ่า เอาเลยหรอกนะคะคือเขาแบบว่าทำให้อ่าไม่อยากให้เรารีบร้อนนะคะให้เราทำใจเย็นๆคืองานไหนที่มันด่วนกว่านะคะก็คือให้เราทำเพราะวันนั้นน่ะเราก็ทำงานกันหัวฟูจริงๆเลยล่ะค่ะนะคะเพราะว่าถ้ามันเป็นมันเป็นงานด่วนนะคะมันก็ทำเร่งรีบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะถ้างานมันเข้าพร้อมๆกันนะคะดังนั้นแบบลูกค้าบางคนคือเขาแบบว่าเออฉันมาเอาพรุ่งนี้ได้นะคะเขาก็จะแบบว่าว่าเป็นยังเธอก็ต้องรีบอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาเอานะก็คือแบบว่าเออพอเราไม่บอกว่าเออเราไม่สามารถไปกินข้าวอะไรกับเขาได้นะอะไรเงี้ยนะคะอ่าพอเขาสั่งงานเสร็จเรารู้เรื่องนะคะ ดำเนินงานนู่นนี่นั่นตามที่เขาสั่งเรียบร้อยนะคะก็คือเขาก็อ่าถามว่าอยากกินอะไรไหมเราว่าไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเขาก็ย่างไปซื้ออ่าพวกอ่าน้ำมาให้นะคะรวมถึงคุกกี้นะคะน้ำที่เขาซื้อให้เรานะคะให้ปุ้ยกับเพื่อนร่วมงานนะคะก็คือเป็นอ่าปุ้ยจำได้ว่าเป็นน้ำชานะคะเป็นโออิชินี่แหละนะคะอ่ารส อ่า มะนาวน้ำผึ้งอะไรเนี่ยแหละนะคะเลมอนนะนะคะ นั่นละนะคะอันนั้นละเพิ่นซื้อมาให้นะคะก็ได้ นะคะคนละชุดนะคะทีนี้นะคะอ่าพอวันต่อมานะคะแกก็มารับงานของแกนะคะแล้วแกก็บอกว่า อ่าชวนไปกินข้าวนู่นนี่นั่นอีกนะคะเราก็บอกว่าไม่ไปหรอกไปไม่ได้แต่แกก็รอนะคะคือแกก็เดินตามห้างซ้ายไปซ้ายไปขวานะคะแล้วก็ไม่อยู่ทางแต่ค่ะนะคะหาจนเลิกงานนะคะจนแบบว่าเอื้อยอีกผู้นึงเพิ่นออกปากว่าเออไปกินข้าวกับเราซะ มันบ่เป็นหยังดอกว่า อ่า มันเป็นลูกค้าเก่านะคะก็คือว่าหูจักอยู่นะคะเอื้อยอีกผู้นึงนะนะคะเพิ่นว่าก็หูจักอยู่นะคะแต่ว่าด้วยความที่แบบอ่า ออฟฟิศมันมีสองด่านนะคะออฟฟิศที่เฮ็ดงานอยู่นะนะคะมันมีสองสาขาเนาะนะคะพอเลิกงานปุ๊บอ่ะ ทุกคนก็จะมาเจอกันเพราะว่าเราก็จะกลับบ้านนะคะสมัยนั้นปุ้ยพักอาศัยอยู่กับเอื่อยนะคะหลังจากที่ปุ้ยอกหักนะคะครั้งแรกนะคะปุ้ยก็ย้ายนะคะมาอยู่กับพี่สาวอีกคนนึงนะคะพี่ร่วมงานนะคะพักอยู่ด้วยกันนะคะ save ค่าใช้จ่ายนะคะประหยัดเงินได้หลายอย่าง เพราะว่าเราก็มีภาระเยอะหลากหลายนะคะนะคะอะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะแต่กี่ตรงโหนรถเมล์ไปเฮ็ดเบียร์นะคะแต่ว่าพอเราย้ายมาอยู่กับพี่สาวนะคะอ่าที่ทำงานด้วยกันนะคะก็เราไม่ต้องเสียค่ารถเมล์นะคะเราเดินมาใช้เวลาเดินแค่ประมาณห้านาทีเราก็ถึงแล้วนะคะ บ่เกินสิบนาทีนะคะนั่นแหละนะคะเตรียมเตรียมเวลาเดินแค่สิบนาทีเวลามาทำงานนะคะ ทีนี้นะคะอ่าพอแบบเลิกเบียร์แล้วนะคะก็คือแบบออฟไอสาขาโน้นสาขานี้มาก็มาเจอนะคะทีนี้แบบว่าอ่าชวนไผก็ไม่มีไผไปนะคะเขาก็บอกให้เข้าไปคนเดียวแบบทีนี้ด้วยความที่แบบว่าเออเข้าก็เออไปคือเดียวมันคือสึกว่าคือนะ ก็เลยแบบว่าอ่าพาเขาน่ะนะคะไปหาญาติพี่น้องนะคะอ่าที่เป็นคนจังหวัดเดียวกันเป็นคนสุรินทร์นะคะหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละก็คือมันพี่มันน้องกันนี่แหละนะคะเพราะว่าบ้านอยู่ติดกันหมดนี่แหละนะคะพากันไปกินอยู่หันนะคะกะว่าพาไปถล่มทลายเลยมือหลังแสดงก็ต้องมาชวนอีกนะความคิดณตอนนั้นนะคะแต่เพิ่นว่า ดันชอบนะคะก็แบบว่ากินข้าวเสร็จจากตรงนั้นเสร็จแล้วก็พากันไปต่อนะคะแล้วก็พาพี่อีกสองคนนำมาด้วยนะคะอ่าเป็นรุ่นพี่ปุ๋ยแค่ปีเดียวนะคะ ปีปีหนึ่งกับสองปีนะคะมีสองคนที่พาไปด้วยนะคะ เป็นแม่ยิงคือกันนี่แหละนะคะทีนี้เราก็ไปเที่ยวต่อนะคะก็ไปกินกันต่อแล้วก็มาพักที่โรงแรมด้วยกันนะคะนอนด้วยกันทั้งหมดละสี่คนนะคะเช่าห้องเดียวนะคะ ทีนี้นะคะพอแบบว่าอ่ะสร้างตอนเช้านะคะเพราะว่าพวกเราทำงานห้างอยู่แล้วนะคะดังนั้นเราก็จะอ่า เปิดมายัง เฮ็ดงานตามเวลาห้างเปิดนะคะดังนั้นตอนเช้าเราก็นะคะรีบแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะก็ไปเฮ็ดเวียนะคะทางไทยทางมันแล้วนะคะตอนเช้านะคะก็คุยกับเขางานของปุ้ยไปนะคะบัดนี้นะคะตอนสายๆนะคะแฟนปุ้ยเพิ่นก็เข้ามานะคะ อ่าเพิ่นก็มาถามนะคะว่า อ่า เพิ่นก็ถามนะคะว่าเป็นจังไดนู่นนี่นั่นการเฮ็ดงานนู่นนี่นั่นนะคะคือว่าดีอยู่นะคะนู่นนี่นั่นแล้วทีนี้เขาเขาก็บอกรักเราเลยนะคะเขาบอกว่าเขาน่ะฮักเฮานะรักตั้งแต่แรกเห็นน่ะนะ <laughs> เพิ่นบอกว่าที่ฉันฮักเธอเนี่ยเพราะว่ามือสักลางเลยล่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่าจับมือไปนะคะมีแต่ความแข็งหยาบกระด้างบัวอ่อนนุ่มคืออ่าคือคนอื่นเขาดังนั้นเขาก็พิพิจารณาคิดเองเขาคิดว่าก่อนที่เราจะมาทำงานในด้านนี้นะคะเราต้องเคยลำบากมาก่อนนะคะ ทำนู่นนี่นั่นนะคะ นั่นแหละนะคะนี่ปุ้ยก็บอกว่าเออเขามาบอกรักเราแล้วก็บอกเหตุนู่นนี่นั่นนะคะปุ้ยก็บอกว่าโอ้มันเร็วกันไปหรือเปล่าเพราะว่าเรานะคะเพิ่งเจอกันนะคะแค่สามครั้งนะคะ นั่นแหละนะคะ ก็คือรู้จักกันแค่ประมาณสามวันนั่นแหละนะคะคือบอกง่ายๆคือระยะเวลามันจำกัดปุ้ยก็จำไม่ค่อยได้แต่แต่ที่แน่ๆก็คือประมาณนั้นนะคะก็คือ รู้จักกันแค่ณจุดนั้นพาไปกินไปเที่ยวนะคะพาไปถล่มทลายกับเพื่อนฝูงนะคะที่เป็นคนจังหวัดเดียวกันนะคะเพราะว่าอ่า คือแบบเพื่อนฝูงสมบูดอกนะคะว่าปุ้ยพักอยู่ไซนะคะเห็นงานอยู่ไซแต่ว่าปุ้ยจะหูว่าเขาน่ะนะคะพากันทำงานอยู่แถบซีคอนไปทางนั้นนะคะเพราะว่าสมัยก่อนนู้นนะคะปุ้ยก็ทำงานอยู่อ่าที่ซีคอนนะคะหรือว่าแถวเส้นศรีนครินทร์นะคะเพราะว่าปุ้ยก็เปลี่ยนงานบ่อยนะคะคือตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเรารู้จักกันตั้งแต่ แบบว่าเพื่อนฝูงนี่ก็คือแบบว่าคนในจังหวัดเดียวกันบ้านหมู่บ้านเดียวกันนะคะเวลามาทำงานนะคะเวลาขึ้นกรุงเทพว่าง่ายๆนะคะก็สิฮู้ว่าอ่าพี่น้องเจ้าของพากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสเสียนะคะนั่นแหละนะคะคือเราเวลาเราขึ้นมาแต่ที่แรกเรามาพร้อมกันนั่นแหละนะคะทีนี้เราก็จะรู้ถ้าใครยังอยู่ที่เดิมๆก็คือแบบแต่ละคนเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่แต่หมองเก่าๆแหละค่ะนะคะบ่มีใครใดใหญ่ๆทางใดไปย่ำใดก็พอย่ำนั้นค่ะนะคะบัดนี้นั่นแหละอย่างที่ปุ๋ยบอกนะคะคือแบบปุ๋ยพาฝรั่งไปนี่นะคะก็พอพอทั้งหมดนะคะคนบ้านเดียวกันนะคะกินเที่ยวไปน้ำกันแค่นั้น ก็ไม่คิดว่าจะมาบอกรักอะไรหรอกนะคะ แล้วก็แบบ คิดเพราะว่ามันคิดว่ามันแบบระยะสั้นมันเหมือนดูมันไม่ใช่เนาะนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบว่า อ่าเป็นที่ถึกอกถึกใจหรือว่าประทับใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะ เพราะว่านิสัยเฮานะณตอนนั้นนะเฮาตั้งใจว่าพาไปกินไปเที่ยวถล่มแมงมือหลังเสด็จก็ต้องมาอีกประมาณนี้คือความคิดตรงนั้นเพราะว่าเรายังไม่ได้ตกหลุมรักนะคะแต่เขาน่ะคือแบบจากสายตาที่เขามองเรานะคะตั้งแต่วินาทีที่แบบว่าตอนพอกันมือแรกที่หันหน้ามาผมฟูหน้ามันนะคือปุ้ยมองสายตาเขาออกหูอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่คิดว่าจะจริงจังอะไรนะคะทีนี้พอวันนั้นน่ะนะคะหลังจากที่เรามาทำงานแล้วเขาตามมาหาตอนสายๆนะเขาบอกว่าเขาจะบินตอนกลางคืนนะคะซึ่งมันก็เปลี่ยนเป็นวันใหม่นะคะ เพราะว่าอ่าทุกคนนะคะเวลาจะเดินทางเนาะมันก็ จะต้องเข้าไปโหลดของนู่นนี่นั่นนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าให้เข้าไปส่งนะคะเขาก็บอกนู่นนี่นั่นบอกรักแล้วก็ให้เราไปส่งด้วยนะคะนี่ปุ๋ยบอกว่าโอ้เจอกันแค่สามวันเนี่ยนะประมาณนี้เนาะจะมาหักอย่างอีหลี ไม่เป็นไปบ่ได้ปุ๋ยเลยว่าถ้าหักปุ๋ยอีหลีซื้อแหวนทองให้ปุ๋ยตีล่ะปุ๋ยก็บอกสิเนาะเพิ่นก็ไปซื้อแหวนให้ปุ๋ยอีหลีเลยนะคะเพราะบัด อ่า เพิ่นก็ซื้อแหวนนะคะวงน้อยๆมาให้ปุ๋ยนะคะก็ดูนิ้วปุ๋ยสิคะนิ้วปุ๋ยก็น้อยนะคะเขาก็ซื้อแบบน้อยๆให้ปุ๋ยนะคะแต่ว่าอ่าเขาบอกเลยว่าเออถ้าไม่ถูกใจก็ให้เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนลายเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะคะปุ๋ยก็เปลี่ยนด้วย <laughs> นั่นแหละนะคะพอหลังจากอ่า อ่า เขาให้แหวนเสร็จเนาะแล้วก็เขาแบบเป็นคนแบบคือเขาจะแบบ take care ทุกด้านนะคือเขาจะซื้อขนมนมเนยนะคะซื้อให้นะคะ <laughs> แล้วเขาก็ไปเสียนะคะพอถึงเวลานะคะที่แบบว่าเออปุ๋ยบอกนะว่าปุ๋ยเลิกสองทุ่มครึ่งนะคะอ่าปุ๋ยคิดว่าปุ๋ยก็ไปทันนั่นแหละนะคะเพราะว่าเขาบินตอนเที่ยงคืนนะคะปุ๋ยก็ไปนะคะก็ใช้ระยะเวลานะคะจากที่ทำงานไปสุวรรณภูมิมันก็ไม่น่าจะเกิน สามสิบถึงสี่สิบ นาทีหรอกนะคะประมาณนั้นแหละค่ะนะคะใช้เวลาแค่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงบอกง่ายๆนะคะปุ๋ยไปก็จะเดินหากันเจอก็พอเจอปุ๊บก็พาเขาไปโหลดของนู่นนี่นั่นเนาะแล้วเขาก็ให้คนถ่ายรูปให้ก็เลยมีรูปคู่รูปแรกนะคะก็คือแบบ อืมคือเขากอดเราหอมแก้มเรานะคะคือแค่นั้นแหละค่ะนะคะอ่าที่แบบว่าที่เขาได้สัมผัสแบบอีนะก็คือแค่นั้นค่ะที่เรารู้จักกันนะคะ คือไม่ได้มีอะไรเกินเลยแต่ผลปรากฏมาก็คือแบบว่าพอหลังจากที่แบบอืมส่งเขาขึ้นเครื่องเสร็จนะคะ เรานะคะมาทำงานนะคะมันก็กลับกลายแบบ เพื่อนที่ทำงานนะคะนู่นนี่นั่นนะคะเขาก็บอกคือแบบ คือแบบเพื่อนที่ทำงานไม่มีใครได้ไปกับปุ๋ยนะคะปุ๋ยพาไปกับอ่าคนจังหวัดเดียวกันบ้านเดียวกันกับปุ๋ยนะคะนั่นแหละนะคะเขาก็ซุบซิบเนี่ยค่ะเอาไปบอกเรื่องสันสีนะคะมันทำให้ชื่อเสียงปุ๋ยเสียหายนะคะ คือแบบตอนไอตอนเข้าว่าว่าเขาบอกไปก็ จังสันจังสี่พ่อเข้าไปก็มาเว้ามาเว้าพื้นเว้าง่ายๆนะคะจังสันจังสี่นะคะ ทีนี้มันทำให้แบบว่าเออเจ้าของร้านหูก็ถือดาด้วยแบบนี้นะคะ และนั่นแหละนะคะคือจุดหักเหนะคะก็หูอยู่แล้วแหละ ว่าฉันคงจะทำงานที่นี่ได้อยู่ไม่นานเพราะว่าถ้านะคะเหตุงานแบบว่ามันมีนะคะแบบว่า คือแบบปุ้ยไปอยากเว้าเรื่องยุ้มยิ้มใส่กว่านะก็คือมันจบไปแล้วนะคะนั่นแหละนะคะมันจะเป็นแบบนั้นนะคะปุ้ยเข้าใจการทำงานในเมืองมากโดยเฉพาะทำงานแต่กับมีแต่ผู้หญิงเสียนะคะ ในบริษัทปุ้ยมีผู้ชายแค่คนสองคนนะคะไม่นะนะคะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆคนเก่าก็ยังมีอยู่นะคะคนที่แบบว่าได้ร่วมงานกันนะคะก็ยังอยู่ ส่วนบางคนก็เขาได้เปิดไปได้หันเหไปเปิดกิจการของตัวเองก็มีนะคะก็ยังคุยคุยกันอยู่ทุกคนนั่นแหละนะคะ ทีนี้นะคะอ่า พอหลังจากนั้นที่อ่าวันที่ไปส่งแฟนนะคะ แล้วเขาบินไปแล้วนะคะอ่าก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาติดต่ออะไรเพราะปุ๋ยไม่ได้ให้เบอร์โทรศัพท์นะคะ <laughs> แต่เขาโทรมาเบอร์ร้านนะคะเพราะว่ากล่องนะคะ กล่องพวกนำบัตรอะไรนี่จะมีเบอร์ร้านอยู่แล้วนะคะเขาโทรมาแล้วเขาโทรมาทุกวันแล้วก็คือขอสายคุยตลอดเสียนะนะคะนี่จนแบบว่าเออเขาโทรมาจนเป็นเวลาเวลาทุกวันจนไปแบบว่า ต้องให้เบอร์โทรซะแล้วแหละนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจิตกระชอนนะคะนั่นแหละนะคะก็เลยแบบเออให้เบอร์โทรแบบนี้นะคะเขาก็โทรมาคุยเสมอนะคะด้วยความที่แบบว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าสม่ำเสมอนะคะ อ่าเขาจะตื่นมาตั้งแต่ตีปุ้ยไม่มั่นใจนะว่าตีอะไรแต่คือแบบเวลาตอนเช้าของเมืองไทยก็คือประมาณอ่าเก้าโมงนะคะคือปุ้ยจะเข้างานนะคะประมาณนั้นแหละคือเก้าโมงครึ่งปุ้ยต้องทำเคลียร์หน้าร้านให้เสร็จก่อนที่จะเปิดตามเวลาห้างนะคะนั่นแหละนะคะ คือจุดเริ่มต้นนะคะความที่แบบว่าที่เราหักเหนะคะเปลี่ยนจากแบบว่าเออไม่ได้รักชอบอะไรนะคะก็แบบว่าเริ่มมามีใจนะคะเพราะว่าอ่าเขาจะ take care ดูแลทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของสภาพจิตใจนะคะ คือแบบถามว่าคุยกันรู้เรื่องไหมนะคะ คือแบบ มันก็คุยกันบ่รู้เรื่องดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันหูบ้างบ่หูบ้างมันก็เออออหอมกไปแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเราเป็นคนที่แบบว่าชอบเรียนรู้นะคะทีนี้เราก็ลงทุนนะคะซื้ออ่าหนังสือภาษาสเปนนะคะอ่าในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทหรืออะไรนี่แหละนะคะประมาณนั้นนะคะนะคะคุยกับมาฟังเวลาที่เขาพูดกับเราคำนั้นคำนี้นะคะด้วยความที่ว่าเราทำงานนะคะเกี่ยวกับ ไอทีอยู่แล้วนั่งอยู่กับหน้าจอคอมนะคะมันมีอินเทอร์เน็ตนะคะก็คือแบบสามารถแปลณตอนนั้นได้เลยนะคะอย่างคำคำไหนที่มันแบบว่าเออ เขาบอกมันสิปุ๊บเขาก็จดจดจดไว้นะคะเราเอาไปขี้เขามันก็คือเนาะเขาก็แปลได้มันก็เป็นประมาณนั้นค่ะนะคะนี่แบบ คือแบบอ่าก่อนเข้างานเขาก็โทรมา เขาจะต้องตื่นนะคือเวลาเขานอนแล้วนะคะเขาก็ต้องตื่นมาโทรหาเรา ระยะเวลาวินับนะสามเดือนเต็มๆแล้วก็อ่าหลังเลิกงานเขาก็โทรมานะคะ ทีนี้พอแบบว่าพอคุยกันไปทุกวันทุกวันนะคะ ทีนี้ก็นะคะปุ๋ยก็บอกว่าถ้ารักปุ๋ยจริงนะคะให้ลงมาจดทะเบียนสมรสกับปุ๋ยปุ๋ยกับไปอยู่น้ำปุ๋ยบอกแค่นี้แหละนะคะอ่าปุ๋ยก็ไม่คิดนะคะว่าอ่าคำพูดของปุ๋ยนะคะอ่ามันจะมีคนเห็นต่างนะคะมันกลับกลายเป็นว่าเออเขาลงมาจริงๆนะคะนี่เราก็อ่า ได้เดินเรื่องจดทะเบียนกันตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละค่ะนะคะเป็นครั้งแรกนะคะ ส่วนนะคะถามว่านะคะเราจดทะเบียนที่ไทยไหมปุ๋ยไม่ได้จดเพราะว่าอ่าแฟนของปุ๋ยน่ะนะคะเขามาเขามาระยะเวลาสั้นเขาแค่จะมาเดินเรื่องนะคะพาเราไปอยู่ด้วยนะคะโดยนะคะอ่าเวลาที่ปุ๋ยทำวีซ่านะคะก็คืออ่า ไปยื่นเรื่องขอคำร้องนะคะเอกสารต่างๆเดี๋ยวปุ๋ยจะพูดให้ฟังทีหลังนะคะแต่ว่ามื่อนี้ว่าแค่เกินเกินเอาเล็กน้อยนะคะก็คือแบบว่าเอกสารที่ส่วนมากที่เขาใช้ก็แบบว่าเอออ่า statement นะคะแล้วก็อ่าใบรับรองการทำงานนะคะนั่นแหละนะคะก็เอาตัวนั้นไปยื่นนะคะรวมกับพาสปอร์ตนั่นแหละนะคะ <laughs> ด้วยความที่ว่าเรามีพร้อมทุกอย่างนะคะอ่าเอกสารของเรามันก็ว่ายื่นผ่านง่ายแล้วทีนี้มันก็จะมีบทสัมภาษณ์นะคะเขาจะถามเรานะคะว่าอืมเธอรู้ไหม ว่าอ่าเขาพาเธอไปเพื่อการใด <laughs> เวตอบเลยไปเพื่อการแต่งงานพอเราบอกว่าเออเพื่อการแต่งงานปุ๊บนะคะทางสถานทูตนะคะเขาก็ได้ให้แฟนปุ๋ยนะคะอ่า เข้าไปทีหลังจากปุ๋ยนะคือเวลาเขาสัมภาษณ์สัมภาษณ์คนละครั้งนะคะอ่าพอแฟนปุ๋ยเข้าไปคนหลังนะคะทีหลังจากปุ๋ยนี่ปุ๊บอ่าเขาก็ซับถูกถามคำถามหลากหลายอย่างขึ้นกันนะคะคือเขาจะถามนะว่าเจอกันที่ไหนได้นะคะ ได้กันเมื่อไรนู่นนี่นั่นนะ ไอตอนที่เพิ่นลงมาไม่เห็นอ่าเอกสารภาพปุ๋ยไปเนี่ยนะคะก็คือเราตอบตรงกันนะคะรวมถึงได้อะไรอ่าแลกของนะคะอ่าของขวัญชิ้นแรกให้อะไรกันนู่นนี่นั่นนะคะคือเราตอบตรงนะคะ ทั้งคู่นะคะรวมถึงพอปุ๋ยบอกว่าเออที่ปุ๋ยบอกว่าเขาจะพาปุ๋ยไปเพื่อการแต่งงานใช่ไหมอ่าทางสถานทูตก็ให้สามีปุ๋ยเนี่ยนะคะก็คือให้เขาร่าง นะคะเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรของเขานะคะนั่นแหละนะคะพอปุ๋ยบินไปปุ๊บนะคะ พอวีซ่าปุ๋ยผ่านเนาะปุ๋ยก็ได้บินไปนะคะแล้วก็อ่าเดินเรื่องแต่งงานทันทีนะคะโดยการมอบอำนาจนะคะอ่าให้อ่าคนทางไทยเนี่ยแหละค่ะนะคะที่ปุ๋ยเลือกให้เขาดำเนินการให้นะคะ เพื่อไปเดินเรื่องเอกสารที่ปุ๋ยต้องการนะคะแล้วก็ส่งกลับไปให้ปุ๋ยเพื่ออ่าเอามาทำการจดทะเบียนสมรสนั่นแหละค่ะนะคะคือ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นของความรักของปุ๋ยเริ่มแรกนะคะแต่ว่าชีวิตคู่อย่างที่บอกนะคะ มันมีอะไรอีกหลากหลายนะคะ มันแบบว่าเราก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าอ่าพร้อมทุกอย่างไม่ได้ดีเลิศนะคะมันก็มีข้อดีข้อเสียของกันทั้งนั้นมันแล้วแต่ว่าใครนะคะจะยอมรับซึ่งกันและกันแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะคะแต่ว่าถ้าเปลี่ยนแค่คนเดียวนะคะให้เราปรับเปลี่ยนแค่คนเดียวนะคะชีวิตคู่มันก็ไปด้วยกันไม่รอดนะคะอันนี้ปุ้ยฝากเอาไว้แค่นั้นนะคะนะคะนั่นแหละทำไมปุ้ยถึงแบบว่านะคะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะมันมีหลากหลายอย่างแต่ว่าปุ้ยเคยเล่าไปแล้วแต่ว่าปุ้ยจะแบบจะพูดแบบ เป็นเนื้อเรื่องเรื่องไปนะคะเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ไม่สับสนนะคะนั่นแหละค่ะมันนี้ปุ้ยก็ลาท่านผู้ชมไปแล้วปุ้ยอยากจะบอกนะคะว่านะคะ แฟนปุ้ยก็ยังเก็บชุดนะคะที่ความรักของเราเจอกันครั้งแรกไว้นะคะนี่นะคะเป็นชุดที่ปุ้ยใส่นะคะวันที่เราได้ออกเดทกันนะคะปุ้ยใส่ประจำเลยเวลาอยู่แก <laughs> เป็นชุดตัวเก่งของปุ๋ยเลยนะคะกางเกงสีขาวกับเสื้อยืดเนี่ยแหละเอเป็น เนี่ยนะคะเสื้อแขนยาวเป็นเสื้อยืดนะคะ ส่วนข้างในนะคะปุ๋ยจะใส่ก็อกใส่ยังก็แล้วแต่ปุ๋ยแหละแล้วแต่มือนะคะใส่เสื้อยืดอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่แหละค่ะนะคะแม้แต่เราเลิกรากันไปนะคะอะไรที่นะคะมันเป็นของของปุ๋ยนะคะเขาก็ไม่ได้เก็บทิ้งนะคะเขาจะเก็บไว้ให้ปุ๋ยนะ